สวัสดีครับมนุษย์ทุกคนนะครับที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่นะครับอยู่กับพี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับพี่โนเองนะครับ ในวันนี้นะครับพี่จะพาน้องๆนะครับมารู้จักกับเพื่อนอีก2คนนะครับก็คือเจ้า Data Type แล้วก็ Variable นะครับ ซึ่งถ้าแปลเป็นไทยก็คือชนิดของข้อมูลแล้วก็ตัวแปรนั่นเองครับน้องๆซึ่งถ้าย้อนไปเมื่อวานนะครับที่พี่ได้พูดไว้นะครับว่าเจ้า Python เนี่ยเป็นภาษาแบบ Dynamic นะครับ ซึ่งเราจะสามารถทำการเปลี่ยนค่าตัวแปรแล้วก็ชนิดของตัวแปรได้นะครับง่ายกว่าภาษาอื่นนะครับน้องๆแต่ว่าน้องสงสัยไหมครับว่าเรา พี่ครับผมยังนำข้อมูลไปใส่ตัวแปรไม่เป็นเลยซึ่งในวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนน้องๆนะครับในการนำข้อมูลมาใส่ในตัวแปรแล้วก็พูดถึงเรื่องตัวแปรกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วก่อนที่เราจะรู้นะครับว่าเราจะเก็บข้อมูลนะครับในตัวแปรนะครับเราก็ต้องรู้ก่อนครับว่าข้อมูลที่เราจะเก็บเป็นอะไรนะครับเป็นอะไรในที่นี้หมายถึงชนิดของข้อมูลที่เราจะเก็บนะครับก็คือ Data Type นั่นแหละนะครับ Data Type นะครับมีอยู่หลายชนิดมากเลยนะครับในภาษา Python นะครับซึ่งพี่ได้เลือกตัวนะครับหลักๆนะครับที่น้องจะใช้ได้ใช้บ่อยๆนะครับ มาอยู่4ตัวด้วยกันนะครับได้แก่เจ้า integer เจ้า string เจ้า float แล้วก็เจ้า boolean นะครับ เจ้า4ตัวนี้นะครับดูคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ integer นะครับง่ายๆเลยครับใช้สำหรับในการเก็บข้อมูลที่เป็นตัวเลขจำนวนเต็มนะครับเลข1เลข2ยันเลข9 20 80 101ติดลบก็ได้นะครับเพราะว่าติดลบก็เป็นจำนวนเต็มเหมือนกันนะครับ ต่อไปคือ string นะครับ string ใช้จะเก็บในการเก็บข้อความหรือประโยคนะครับ ต่อไปนะครับก็คือเจ้า float นั่นเองเจ้า float นะครับใช้สำหรับในการเก็บข้อมูลทศนิยมนะครับ 3.99 2.28123 3.14 อะไรประมาณนี้ครับ และสุดท้ายนะครับคือเจ้า boolean นะครับก็คือค่าความจริงนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นจริงเป็นเท็จนะครับก็จะมีตัวแทนนะครับก็คือ true กับ false นะครับและนอกจากนี้นะครับที่พี่ยังไม่ได้พูดถึงนะครับมีอีกหลายตัวเลยนะครับเดี๋ยวน้องจะได้เรียนกันในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในวันนี้พี่ว่าแค่นี้ก่อนนะครับน่าจะเพียงพอสำหรับน้องๆในการทำโจทย์แล้วนะครับ แล้วเมื่อเรารู้ชนิดของข้อมูลนะครับที่พี่ไปพูดไป4ตัวที่แล้วนะครับ แล้วเราจะเก็บเข้าไปในตัวแปรอย่างไรนะครับ วิธีการเก็บข้อมูลในตัวแปรครับในภาษา Python ทำง่ายนิดเดียวครับ คีย์หลักของมันคือตัวเท่ากับครับน้องๆอย่างในรูปนี้ครับพี่ยกตัวอย่างนะครับพี่จะนำเลข23นะครับมาเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า number นะครับพี่จะนำตัวแปร number ขึ้นมาเท่ากับ23ครับ ก็คือเราสามารถพูดเรียงกันเป็นแบบภาษาไทยเข้าใจง่ายๆครับคือ number ก็คือ23นั่นแหละ number เท่ากับ23นะครับดังนั้น ขั้นต่อจากนี้พี่เรียกนำ number มาใช้นะครับในการเขียนโปรแกรมในบรรทัดถัดไปนะครับ number ก็จะมีค่าเท่ากับ23นั่นเอง และเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าเราจะนำค่ามาใส่ในตัวแปรยังไงเราก็ต้องรู้จักการตั้งตัวแปรครับซึ่งหลักการตั้งชื่อตัวแปรนะครับ มีอยู่4ข้อหลักๆนะครับ ก็คือข้อแรกนะครับก็คือความยาวตัวอักษรครับควรนะครับแต่ยาวตั้งแต่3ตัวอักษรขึ้นไปนะครับ3ได้ แต่ยาวกว่า3ก็ได้ครับแต่ไม่ควรต่ำกว่านี้นะครับ2ตัว1ตัวนะครับมันจะสั้นเกินไปนะครับ ต่อไปนะครับเราควรจะตั้งให้มีความหมายนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลต่อการที่เรามาอ่านโค้ดของเราภายหลัง หรือแม้กระทั่งตอนที่เราเขียนอยู่นะครับ ถ้าเราไปตั้งตัวแปรว่าจะรู้กุ๊กกูพุทกุ๊ดเนี่ยมันก็ไม่มีทางรู้เลยใช่ไหมครับว่าความหมายของมันคืออะไรตัวแปรนี้เก็บค่าอะไรอยู่ใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับ ตัวแปรของเรานะครับ ชื่อไม่ควรจะมีอักขระพิเศษครับ ยกเว้นตัวเดียวก็คือน้อง underscore นะครับ ถ้าเรามีตัวอักษรพิเศษนะครับ อาจจะทำให้เกิด error ได้นะครับ ในโปรแกรมของเรา หรือแม้กระทั่งอาจจะเกิดอาการโวยโวยวายของเจ้าไพลินนะครับ ที่จะมาว่าน้องว่าน้องเขียนโค้ดไม่สวยเขียนโค้ดไม่ถูกต้องนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ ตัวแปรของน้องต้องไม่ขึ้นต้นด้วยตัวเลขนะครับ พี่ไม่สามารถนำตัวเลขมาแปะไว้ข้างหน้าตัวชื่อตัวแปรของพี่ได้ อย่างเช่น 3 number อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ไม่อนุญาตนะครับ ซึ่งตามหลัก PEP 8นะครับ เราจะใช้ตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับ แล้วถ้ามีการเว้นวรรคระหว่างคำนะครับ เราจะใช้เครื่องหมาย underscore ในการคั่นนะครับ อย่างเช่น ในบรรทัดที่ 5 นะครับ พี่ก็จะมีการใช้ underscore นะครับ มาคั่นระหว่างคำว่า account กับ balance นะครับ ซึ่ง account balance เนี่ยมันคือนำมารวมกันก็คือยอดเงินในบัญชี ยอดเงินคงเหลือนั่นแหละประมาณนี้นะครับ แล้วก็บรรทัดที่ 4 นะครับ ก็คือคำว่า my age นะครับ ก็คืออายุของพี่นะครับ my underscore age นะครับ เท่ากับ 20 ก็คือ 20 นะครับ และอันเครื่องหมาย underscore นะครับ เราสามารถนำขึ้นมาไว้ข้างหน้าได้นะครับ เรารู้วิธีการเก็บค่าแล้วนะครับ สมมติว่าถ้าพี่มีค่าหนึ่งอยู่ พี่ต้องการจะเปลี่ยนค่าของมันนะครับ ไปเป็นอีกค่าหนึ่งนะครับ พี่จะทำอย่างไรนะครับ ในภาษา Python นะครับ มี built-in function แหละครับ ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ถูก built-in มาก็คืออยู่ในตัวของ Python เองเลย ที่ใช้ในการแปลงค่าตัวแปรต่างๆนะครับ เป็นอย่างอื่นได้นะครับ โดยพี่นำมาหลักๆ 3 ตัวครับทำให้น้องรู้จักกันนะครับ เพราะเป็น 3 ตัวที่น้องจะได้เจอมันบ่อยนะครับ ค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียว โดยตัวแรกนะครับก็คือ int ก็คือ integer นะครับ ก็คือใช้สำหรับการแปลงค่าจำนวนเต็มนะครับ วิธีการใช้งานก็คือพิมพ์ตัวนี้ลงไปเลยนะครับ แต่ว่าแทนค่าตัว x นะครับด้วยค่าที่น้องต้องการจะแปลงนะครับ มันก็จะได้ค่าที่เป็น integer ออกมานะครับ อย่างเช่นพี่ใส่ int แล้วตามด้วยข้างในเนี่ยเป็น 1.23 นะครับ พี่จะได้เลข 1 ออกมาเป็นจำนวนเต็มนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ float นะครับ float นี่ใช้ในการแปลงค่าต่างๆนะครับ เป็นจำนวนทศนิยมนะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือ str นะครับหรือ string นั่นเองนะครับ เป็นการแปลงค่าต่างๆนะครับ เป็น string หรือเป็นข้อความนะครับ อย่างเช่นพี่จะแปลง integer เป็น string นะครับ พี่ก็นำ integer ไปใส่ไว้แทนตัว x นะครับ สิ่งที่มันจะได้ออกมาก็คือจะเป็นตัวเลขนะครับ ที่เป็นตัว integer หรือเป็นข้อความแทนนะครับ ซึ่งเราสามารถนำไปใช้ประยุกต์ใช้ได้กับโค้ดของเรานะครับ ซึ่งจะมีโจทย์ให้น้องทำแน่นอนนะครับ น้องไม่ต้องห่วง พี่หวังว่าน้องๆน่าจะรักเจ้า Python มากขึ้น รวมถึงเข้าใจเพื่อนๆของเขามากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ตลอดเวลานะครับ สวัสดีครับ